ช่วงนี้ครับสิพาคุณผู้ชมไปติดตามนะครับในส่วนของสถานการณ์น้ำครับในจังหวัดอุบลราชธานีกันสดๆครับกับรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่7ครับคุณเศรษฐพงศ์ภิงคารวัฒน์ครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณพัชระคุณวาลีครับ แล้วก็ท่านผู้รับชมรับฟังทางบ้านด้วยครับ ครับ วันนี้ทางสำนักงานชลประทานที่ 7 นะครับ ก็จะมาขอรายงานสถานการณ์น้ำในจังหวัดอุบลราชธานีเช้าวันนี้นะครับ ครับ จากปริมาณฝนเมื่อวานนะครับ ก็วัดได้สูงสุดที่อำเภอโขงเจียมนะครับ ก็วัดได้เพียงแค่ 1.2 มิลลิเมตรถือว่าตกน้อยมากนะครับ สำหรับปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับจำนวน 13 แห่งในจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ ปัจจุบันก็มีปริมาณน้ำอยู่ 101.41 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ คิดเป็นประมาณ 78% นะครับ ก็ยังน้อยกว่าปีที่แล้วอยู่ 21.89 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะครับ ซึ่ง 13 อ่างเนี่ยฮะเขายังสามารถรับน้ำได้อีกถึง 28.6 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะครับ ครับ ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะฮะก็เป็นอ่างเก็บน้ำสิรินธรนะครับ
รีเอ็กซเรย์
ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตวันนี้ก็มีน้ำอยู่ที่ 1,072 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือ เป็น 1,072 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ คิดเป็นประมาณ 54.5% นะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำในแม่น้ำมูลเช้าวันนี้นะครับ ระดับน้ำในแม่น้ำมูล ที่สถานีวัดน้ำท่า M7 เรานะครับ อยู่ที่ระดับ 109.88 นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นายครับ เดี๋ยวผมโทรกลับ ครับขอโทษทีนะครับ <laughs> ระดับน้ำวันนี้ที่ M7 เรานะฮะอยู่ที่ระดับบวก 109.88 นะครับ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับมีการไหลอยู่ที่ 1,206 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ 104.2 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับก็ลดลงจากเมื่อวานอีก8เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ต่ำกว่าตลิ่งฝั่งอำเภอวารินชำราบอยู่ประมาณ2เมตร12เซนนะครับ ส่วนการระบายน้ำในของแม่น้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับก็อยู่ในอัตรา 1,632 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือประมาณ141ล้านนะครับ การระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงยังเป็นไปได้ด้วยดีนะครับว่าวันนี้แม่น้ำโขงก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ 4.62 เมตรเลยทีเดียวนะครับส่วนสถานการณ์น้ำทางตอนบนนะฮะตอนนี้ทางกรมชลประทานก็ได้ดำเนินการพร่องน้ำตามเขื่อนทดน้ำในลำน้ำชีและลำน้ำมูลแล้วนะครับก็เพื่อที่จะเตรียมรองรับน้ำใหม่นะครับจาก การเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำตามสถานีวัดน้ำต่างๆทั้งตอนบนนะครับก็พบว่ามีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับก็นั่นก็ทำให้เราเพื่อที่จะให้มีช่องว่างในการรับน้ำใหม่ที่จะมาถึงนะครับ ก็ในส่วนของการช่วยเหลือตอนนี้นะครับในการเตรียมความพร้อมป้องกันอุทกภัยนะฮะทางสำนักงานชลประทานที่ 7 ก็ร่วมกับทางโครงการชลประทานอุบลราชธานีนะครับก็ได้ดำเนินการ อยู่2จุดนะครับในคือจุดที่1ก็คือชุมชนวังแดงนะครับที่เป็นจุดที่พื้นที่ลุ่มต่ำนะครับเราก็ได้ดำเนินการทำคันป้องกันน้ำนะครับปกติเขาจะท่วมอยู่ที่ระดับประมาณ109แต่ปัจจุบันเนี่ยเราทำคันขึ้นไปแล้วบางส่วนนะครับก็สามารถป้องกันไม่ให้เกิดอุทกภัยในพื้นที่ชุมชนวังแดงได้นะครับส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณชุมชนท่ากอไผ่นะครับซึ่งเป็นจุดที่พนังกั้นน้ำยังไม่ชนกันนะครับ บ้านเราก็เรียกฟันหลอนะครับเราก็ได้ดำเนินการทำพนังชั่วคราวนะครับพนังกั้นน้ำชั่วคราวเพื่อ ไม่ให้ถ้าระดับน้ำเกินระดับ112ก็จะไม่สามารถที่จะเข้าสู่อำเภอวารินชำราบได้นะครับ ครับก็คงรายงานสถานการณ์น้ำให้ทราบเท่านี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ